สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะ น้ำส้มก็มีเสื้อสวยๆนะคะ จากทางร้านลูกไม้วิภามาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของคนรักเสื้อลูกไม้ของงานละแบบงานลูกไม้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนด้ายมันลายพาด้านะคะ ลายพาด้าก็คือเขาจะเป็นสเกลดอกนะคะที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ลายสวยงามนะคะ แล้วก็ลายนี้ตัวนี้ลายแปลกตาตรงไหน ตรงชายเสื้อนะคะ เก๋มากๆนะคะ เก๋ไก๋มากๆเลยชายปกติจะไม่ค่อยเห็นชายกุ้งกิ้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือจะแบบเป็นชายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลย แล้วก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแหละดูลายดอกไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าดอกเขาจะแบบมีความมันเงานะคะ ที่ไม่เหมือนโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนั้นจะเป็นเนื้ออีกแบบหนึ่งซึ่งสากกว่าหยาบกว่าแข็งกว่านะคะ ตัวนี้คือจะเป็นว่าเนื้อกับน้ำหนักกำลังดีนะคะ คือมันเนี่ยผ้าคือแบบไม่ได้หนักแล้วก็นุ่มนะคะ ไม่ได้แข็งเลยนะคะ ดูความเงาของดอก วิงวิงวับวับนะคะ คือสะท้อนแสงเล่นไฟนะคะ แล้วก็ลายดอกสวยมากลายดอกใหญ่นะคะ แบบตัวนี้ก็เป็นแบบเรียบๆนะคะ เป็นแบบที่แบบคลาสสิกของงานลูกไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็แขนกระบอกบานเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้สวมใส่สะดวกสบายนะคะ จะใส่ในชีวิตประจำวันไปทำบุญไปทำงานออกงานได้หมดเลย ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ทำมา 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ ตอนนี้น้ำส้มมีทั้งหมด 5 สีค่ะ สีที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ แล้วก็สีที่2นะคะ เป็นสีชมพูกะปินะคะ สีที่3ตัวนี้เป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ ตัวนี้เป็นสีกลีบบัวนะคะ สีที่4นะคะ ตัวนี้ใครไปงานบุญนะคะ อยากได้ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ สีขาวออฟนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีนูดหรือสีเนื้อนะคะ เดี๋ยวถ้าแยกสีในคลิปไม่ออกเดี๋ยวจะมีภาพให้เลือกนะคะ ว่าชอบสีไหน สีจะมีทั้งหมดตามนี้นะคะ ทวนใหม่ สีที่ส้มใส่อยู่สีน้ำตาลทองนะคะ สีนี้ก็สวยคลาสสิกค่ะ แล้วก็สีที่2นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูกะปินะคะ แล้วก็มีชมพูกลีบบัวค่ะ แล้วก็มีสีขาวค่ะ สีขาวออฟนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายตัวนี้เป็นสีเนื้อค่ะ สีเนื้อสีนูดนะคะ สวยทุกสี ราคาพิเศษตัวนี้นะคะ น้ำส้มลดให้จากปกติหน้าร้านที่ต้องขายประมาณ 2,000 กว่าแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้นะคะ น้ำส้มลดให้ราคาเป็นแบบเป็นพิเศษเลย ตัวนี้เอาไป 1,690 บาท แถมส่งฟรีค่ะ 1,690 บาทนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดโอนชำระนอกจากส่งฟรีแล้วน้ำส้มแถมเข็มกลัดให้อีก1ชิ้นเป็นของขวัญปีใหม่ช่วงเดือนพฤศจิกาและก็ธันวานี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกโอนชำระนะคะ เป็นเก็บเงินปลายทางน้ำส้มขออนุญาตบวก 50 บาทค่ะ แต่ก็ยังให้ของขวัญปีใหม่นะคะ แถมเข็มกลัดให้ 1 ชิ้นค่ะ ขออนุญาตคะลายให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเรียบๆ เราจะโชว์ลายผ้านะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ผ้าสวยแล้วก็ใส่สบายค่ะ คือแบบ อันนี้คือยังไม่ได้ซักนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสินค้า น้ำส้มยังไม่รู้สึกคันเลย คือใส่สบายมากๆเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ใช้เก๋มากกุ๊งกิ๊งกุ๊งกิ๊งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ